แน่น
พัดลมคือ มึงเราลองสลับกันหน่อยได้ปะเผื่อผมมึงมันจะไม่ปลิว คือผมมึงมันมัดอยู่แล้วไงแต่กูไม่ได้มัด มึง
กูได้หมด
มามามึงอยู่ใต้พัดลม
ยังไง ควายมันจะจัดได้
เป็นร้านสยามหมูกระทะอยู่ตรงเชียงรากสอง จะอยู่เยื้องกับร้านอะไรนะมึง ชง
โฉง
ชงเมาไทย
นั่นไง
อืม น้ำจิ้มรสชาติดีอยู่นะทุกคน ของเขาเป็นน้ำจิ้มฟิลน้ำจิ้มสุกี้เนาะ
เออ ไม่แต่มันมีหลายน้ำจิ้มนะ
อืมแล้วเราก็ตำอีกอันหนึ่งเป็นน้ำจิ้มแจ่ว อืม
เป็นไง
ลองชิมน้ำจิ้มแจ่ว ได้ไหมอ่ะมึงลองชิมซีฟู้ดหน่อย
ลอง
อันนี้เป็นซีฟู้ดนะ ขอชิมหน่อย
อืมได้อยู่แต่ก็
แต่ก็อะไร ได้อยู่แต่ว่ารสมันอ่อนไปหน่อยทุกคนมันต้องเพิ่มเปรี้ยวเพิ่มเผ็ดอีก คุยอะไรหน่อยดิบีเหงาเกิน เป็นไงบ้างช่วงนี้เรื่องเรียน วันนี้ไปสอบที่รามมานี่
เหนื่อยค่ะ
เด็กนิติรามปีสี่นะทุกคน
เยี่ยมึงกูตื่นตีสี่เพื่อออกจากบ้านตีห้าเพราะกูกลัวรถติดเพื่อไปสอบเก้าโมง
ขับรถไปเหรอ
ขับรถไป
สอบอะไรวิชาอะไรวันเนี้ย
อืม กูว่าจำชื่อวิชาไม่ได้วะแต่ว่าจำว่า
อันนี้คือเรียนเสริมเอาใช่ปะแบบว่ามันไม่ได้มีไม่ใช่วิชาบังคับ
อืมคืออยากลงอะไรก็ลงแล้วว่าตอนนี้ อยากเรียนที่อะไรก็เรียน
แต่ยังไงเรามีแผนไหมจะไปฝึกงานตอนไหน
ก็เออ summer นี้ ที่ประมาณ
เราจะไปฝึกที่ไหนล่ะดูไปแล้วเหรอสำนักทนาย
อืม
ที่ไหน
พูดไปแล้ว
อยู่ตรงไหน
ตรงธัญบุรี
ก็ไม่ไกลนี่
ขับทุกวันก็เหนื่อยฉ่ำอยู่นะ
สำนักงานใหญ่ปะ
ไม่แน่ใจกูไม่เคยแบบไปดูอ่ะ
มีอย่ามาแย่งได้ปะให้จริงไหม
อ้าวเหี้ย วันหลังมึงก็ต้องเขียนชื่อจองไว้แล้วแหละ
ได้จ้าเจอ เอา ยัง ดูมันนะทุกคน แผนเรามีไหมว่าเราเรียนจบแล้วเนี่ยเราจะไปทำอะไรต่อ
เอาจริงว่ามึงเรียนสายนิติอ่ะก็สอบจนตายถ้าแบบอยากไปสายราชการอ่ะ
ใช่ คือถ้าคนเรียนนิติอะคือมันต้องอยู่กับหนังสืออยู่กับตำราตลอดแล้วคือเขาเรียกว่ามีการสอบที่มันไม่สิ้นไม่ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะเพราะว่าแบบไหนจะต้องสอบตัวทนายสอบเขาเรียกว่าสอบอัยการผู้พิพากษา
สนาม
เยอะแยะ สนามเล็กสนามใหญ่
อืม แต่จริงๆอ่ะกูรู้สึกว่าที่เราอยู่ตอนเนี้ย มันก็เครียดนะแต่มัน มันไม่มันไม่ได้เครียดขนาดที่แบบมึงถ้าเราไปเจอแบบสวนทนายเนอะไรเงี้ยเราน่าจะหนักกว่านี้
มึงข้อ ของ คือคลิปเนี้ยก็จะนั่งชิวๆไม่ได้มีพูดอะไรนะทุกคนเผลอๆอ่ะตัดแบบไม่พูดด้วย ให้นั่งดูกินเฉยๆอยากลงก็ลง
เออไม่อยากลงก็ตามใจคนตัด
เออวันที่สิบแปดวันจันทร์น่ะมีงานมอทอแฟร์อ่ะ มาถ่ายคลิปนะบี
เออได้
จะเป็น feel เดินถือดูของกิน
ได้แม่
ไปฝึกร้องเพลงคาราบาวมาด้วยนะเขามีคาราบาว
เยี่ยมข้างๆเลย
พี่แอดคาราบาว แล้วมึงอยากเป็นอะไรอ่ะ อยากเป็นนักนักกฎหมายธรรมดาหรือว่า เป็นอาจารย์สอนกฎหมายหรือ อยากทำทนายอัยการพิพากษา
คือตอนเนี้ยเล็งไว้สองอย่างก็คือแบบ ถ้าไปสายราชการอ่ะก็อยากไปเป็นอัยการ
อืม
แต่ว่าถ้าแบบไปสายเอกชนอะไรเงี้ยก็อยากเป็น law firm แต่มันก็ต้องแบบ ก็ดูหน้างานและปะ
ใช่แต่ว่า law firm มันจะมีความแบบยากขึ้นมาตรงที่มันต้องได้ภาษาภาษาในที่เนี้ยคือภาษาอังกฤษเป็นหลักแล้วถ้าคุณได้ภาษาที่สามสี่ห้าอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคอยู่เช่นแบบจีนญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยฝรั่งเศสแล้วจะบอกว่าเรื่องของ law firm อะทุกคนมันเขาเรียกว่า มันจะมีคำแบบบอกเล่ามานะไม่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงไหมหรือว่าปัจจุบันยังมีอยู่ไหมที่เขาบอกว่าแบบ law firm ส่วนใหญ่เขาจะคัดพวกแบบเกียรตินิยมหรือว่าแบบ พวกเด็กเกียรติต่างๆอ่ะไม่ว่าจะเกียรติหนึ่งเกียรติสองอ่ะคือก็จะมีเขาเรียกว่า chance ที่มากกว่าคนที่แบบจบ นิติทั่วไปอ่ะ เนาะแต่อันเนี้ยก็ไม่รู้ว่ามันก็แล้วแต่แบบตลาดแล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยแต่ว่าไม่รู้ว่ายุคเนี้ยมันเป็นยังไงเพราะว่าส่วนตัวเนี้ยก็ไม่ได้สนใจเรื่อง law firm เพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ภาษา
อ่ะ
ก็เลยแบบไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับกฎหมายขนาดนั้นอย่างที่เคยพูดไปในหลายคลิปนั่นแหละ แต่ก็พอแบบเริ่มรู้มาบ้าง
แล้วมึงอ่ะ แล้วมึงอยากทำอะไร
ครูเหรอถ้าสมมติว่าที่เรียนกฎหมายตอนแรกที่คิดอะก็คือ อยากเป็นทนาย
จริงเหรอแล้วตอนนี้อยากเป็นอะไร
อืม
อ้าวเหี้ย เราออกไปเรียนนิเทศปะ ว่ามึงอะเหมาะกับสายนิเทศนะ
ใช่
แบบ
ถามว่า
นิเทศกับไอ้นั่นอะนวัตไม่ใช่นวัตกรรมอีดอก
นวัตกรรมสื่อสารสังคมมสว
ที่อะไรไม่รู้อะไม่มันมีของมอทอะมันชื่อว่าอะไรวะคล้ายๆ
วารสาร
เออเออเออคล้ายๆนิเทศจุฬา
เมืองกูจะบอกว่า ตอนแรกอ่ะที่อยากเข้าอ่ะก็เพราะว่าอยากเป็นทนายใช่ไหมเพราะว่าช่วงนั้นน่ะดูข่าวเยอะแล้วมันมีข่าวหนึ่งที่แบบมันทัดใจอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอ่ะอยากรู้กฎหมายเราอยากช่วยเหลือคนตอนนั้นอ่ะ passion มันแบบโคตรแบบแรงกล้าแต่ว่าพอเล่าให้เพื่อนฟังอ่ะมันมีความตลกนิดนึงนะเพราะว่าจากเราอ่ะที่เป็นคนที่แบบ รู้ตัวมาตั้งนานว่าตัวเองอยากเรียนนิเทศอยากเรียนสายแบบภาพยนตร์การแสดงอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่วันหนึ่งจะมาบอกว่าเราจะพลิกโพโดยการที่แบบ จากนิเทศที่โคตรจะกิจกรรมจ๋ามาเป็นเด็กนิติที่โคตรจะแบบตำราวิชาการอ่ะ แม่งก็แบบ มีความแบบพลิกผันเพื่อนก็งงตอนสอบติดอ่ะอาจารย์ในโรงเรียนก็งงแล้วก็แบบฮะชินวัตรเหรอชินวัตรติดนิติมทเหรอคือแบบ อาจารย์ก็ให้เล่าให้ฟังอ่ะว่าแบบเพราะอะไรทำไมถึงไปเพราะมันไม่ค่อยมีคนเชื่อเว้ย ถามว่าตอนนั้นอะ passion อะเราแบบโคตรแรงอะเพราะรู้สึกว่าเราดูข่าวนั้นอะแล้วมันแบบมัน touch ใจจริงๆก็เลยรู้สึกว่า เออเราอยากเป็นนะนักกฎหมายแต่พอเราเริ่มเรียนอะก็เริ่มรู้แหละว่าจริงๆแล้วอะมันก็เป็นแค่ เหมือนอารมณ์ชั่ววูบอะ คือบีกินอย่างเดียวเลยคือแต่เนี้ยโชคดีตรงที่พ่อแม่เนี่ยไม่มีแบบ ข้อกังขาใดๆอ่ะเพราะว่าเขาว่าไม่เคยแบบว่าบังคับเรื่องการเรียนอยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยก็ด้วยความที่อาอาจจะเป็นคนที่เรียนแบบค่อนข้างโอเคมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมเขาก็แบบไม่เคยบังคับตอนแรกอ่ะเนี่ยก็บอกพ่อตลอดว่าพ่อแบบว่าเออเนี่ยจะเข้านิเทศนะตั้งแต่แบบมต้นเลยแต่แบบพ่ออะเขาก็ชอบพูดตามภาษาคนต่างจังหวัดแต่คนแก่อะเนาะเขาก็จะชอบพูดทำนองว่าแบบทำไมถึงไม่เป็นแบบครูเป็นราชการไม่อยากเรียนหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดทำ ทำนอง feel แบบแนะนำมากกว่าไม่ได้บังคับอะเราก็ยังยืนยันว่าเราอะไม่ได้อยากเป็นแนวนั้นใช่ไหมแต่พอวันที่เราอะสอบติดนิติอะคือเรายื่นไปแบบไม่ได้บอกใครนะทุกคนพอติดเท่านั้นแหละเราก็ประกาศ พ่อก็งงแม่ก็งงทุกคนงงอย่างที่บอกอะทุกคนแบบอึ้งทุกคนรอบตัวคืออึ้งไปหมดเลยว่าแบบ เฮ้ยทำไมแบบทำไมเราถึงมันถึงมาแบบแนวนี้วะ พอตั้งแต่เด็กคือไม่มีแววอะ เชื่อป่ะเคยมีอาจารย์อะถามตอนแบบมัธยมว่าแบบ อาชีพที่แบบอยากเป็นมากที่สุดใช่ไหมกับอาชีพที่ไม่อยากเป็นอะรู้ป่ะว่าเนี่ยตอบว่าอาชีพที่ไม่อยากเป็นอะคือทนายเพราะว่าเมื่อก่อนอะดูหนังบ่อย เราก็จะชอบแบบ จินตนาการใช่ป่ะว่าแบบเชี่ยถ้าเราเป็นทนายแล้วเราไปว่าความให้ฝั่งอ่ะสมมติเราว่าความให้ฝั่ง A ใช่ป่ะแล้วถ้าฝั่ง A ชนะแล้วฝั่ง B อ่ะเขาจะสั่งคนมาเก็บเราป่ะ <laughs> อะไรแบบเนี้ย จริงเมื่อก่อนอ่ะจะชอบแบบชอบคิด
ดูหนังอะ
ใช่คิดแบบดูหนังแล้วก็จะชอบคิดจินตนาการไปเองว่าแบบเชี่ยถ้าเราว่าความชนะเราจะโดนเก็บปะวะอะไรแบบเนี้ย เออตอนนั้นก็รู้สึกว่าทนายอะไรเงี้ยคือเรื่องกฎหมายอะเป็นเรื่องไกลตัวมากๆแต่ก็อย่างที่บอกแหละพอโตมาแล้วเราก็มาเจอข่าวนึงแล้วก็ช่วงนั้นอ่ะการเมืองมันก็ค่อนข้างแบบดุเดือดมากๆอีกอย่างหนึ่งเราก็รู้สึกว่าประเทศอ่ะ ถ้าเรายังอยู่ในประเทศเนี้ย ต่ออะอย่างน้อยอะการรู้กฎหมายอ่ะมันก็เป็นเรื่องดีเขาเรียกว่ามันจะช่วยให้เราอ่ะอยู่ในประเทศเนี้ยได้อย่างราบรื่นมากขึ้น
แต่พอมาเรียนกฎหมายอะ มองอะไรก็เป็นกฎหมายไปหมด
ใช่ คือทุกอย่างอะกฎหมายอ่ะมันอยู่รอบตัวเราจริงๆเว้ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกอย่างที่เราแบบอยู่ในชีวิตอ่ะมันล้วนแต่จะมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องบีอ่ะมันเรียนกฎหมายที่รามใช่ไหมจนจบปีสี่แล้วแล้วมันก็ยังแบบอ่ะ มาเรียนกฎหมายใหม่ปีหนึ่งที่มธอีกอ่ะ คือแบบก็คือเราปริญญาสองใบใช่ปะอย่างเงี้ยถามว่ามันอาจจะเป็นเพราะความชอบส่วนตัวของบีที่มันมี passion ที่อยากจะเรียนมากกว่า แล้วก็แบบบวกกับเอออ่ะอาจแบบ มันอาจจะไม่ได้อยากมีแบบเขาเรียกว่าไม่ได้อยากเรียนจบไปให้ไวๆเพราะว่ายังไม่ได้มี goal ที่อยากจะทำอะไรขนาดนั้นถูกปะ เออ
แล้วแบบ คือมันเป็นมหาลัยในฝันด้วยแหละมันก็เลยแบบตัดสินใจยากนะ
อืม เพราะ goal เดียวของไอบีอ่ะคือการได้มาเป็น lead มอทอแล้วมันก็แบบเออตอบโจทย์ของตัวเองได้มันก็ได้เป็น lead ของนิติ
คือ mission complete ทุกคนถามแล้วว่าแบบแล้วทำไมไม่ลาออก ก็ได้เป็นแล้วนี่
อืม
แต่เวลากูบอกใครว่าแบบกูมาเข้าที่นี่เพราะเหตุผลเนี่ย เชื่อกู
ก็มันเหตุผลอ่อนเกินอ่ะบีเฮีย
ไอ้ผมมันติงตองไอ้อีดอก
เออ
คนหนึ่งเข้ามาเพราะ passion กูเข้ามาเพราะอยากเป็น
จริง
lead
ทัวร์ลงเลยดราม่าเลย เปลืองที่คนอื่น
ไม่แต่นี้เข้ามานี่ก็แบบ คือใช้ความรู้ความสามารถที่ตัวเองมี
ไม่จริง
อย่างสุดความสามารถถึงแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยมี
ไม่จริงไม่จริงทุกคน
นะ
อืม
ไม่จริงอีก
อย่างว่าไปทุกคนคืออิ่มอยู่นะมันร้านเนี้ยเป็น บุฟเฟ่สองสองเก้าใช่ไหมทุกคนก็คือ ตักได้ไม่อั้นแล้วก็ไม่จำกัดเวลา
ไม่ไม่
คือเนี่ยเราตักมารอบเดียวอ่ะคือเนี่ยกูเริ่มอิ่มแล้วอะเมืองแบบ
เหี้ยกูไม่
มึงกินเยอะไง
อ้าว
กูอาจจะกินเส้นเยอะแล้วแหละนั่นแหละ
ก่อนจะถามรู้ไหมว่า อยากอะไรเพิ่มไหมหิว
เพิ่ม
กูจะไปตักแล้วเนี่ย
เอาค่ะ
ไม่เอาผักนะอยากกินหมู
เออ ก็คืออีบีมันกินเยอะมากทุกคนมันกินแต่หมูอ่ะมันไม่กินอย่างอื่นเลยอ่ะ แล้วเราก็ไม่ได้กินหมูเลย นอยว่ะ จริงไหมบีที่เขาบอกว่ามาอยู่มอทอเราน้ำหนักขึ้น มาก
แล้วแต่คนอย่างกูไม่ขึ้นเลย
ๆเนี่ยขึ้นสิบโลทุกคนตอนมาอยู่แรกๆอ่ะน้ำหนักขึ้นน้ำหนักห้าสิบแปด พออยู่ไปปีหนึ่ง ไม่ถึงปีตอนนั้นตอนที่กูมีแฟนอ่ะก็เพิ่งจบไปเทอมเดียวเองทุกคนน้ำหนักขึ้นสิบโลตอนปีหนึ่งเทอมจบเทอมหนึ่งอ่ะน้ำหนักขึ้นสิบโลเลย
แล้วใครบอกธรรมศาสตร์ถูกอ่ะ
แล้วจนตอนเนี้ย อืมจนตอนเนี้ยที่แบบกำลังจะขึ้นปีสามแล้วอะน้ำหนักก็ยังอยู่สิบโลอยู่ยังไม่ลงเลยทุกคนตอนเนี้ยก็คือจะเจ็ดสิบแล้วจากห้าสิบแปดในวันนั้นจนตอนวายหล่อมาก บอล แล้วจะบอกว่าร้านเนี้ยน้ำก็เป็น refill นะทุกคนก็คือรวมแล้วป้าในสองสองเก้า
รวม
นั่นแหละก็คือเนี่ย refill ได้ แล้วมึงว่าเรียนกฎหมายยากไหม
ยากรู้สึกว่า คือสมมุตินะพรุ่งนี้จะสอบอ่ะอ่านเท่าไหร่มันก็ ก็ไม่พอ
อืม เศร้าอ่ะ
คือมันต้องเจอปัญหาต่อหน้า
มึง จะบอกว่าเนี่ยเป็นคนที่กล้าพูดเต็มปากว่า <laughs> เรียนกฎหมายไม่เข้าใจเพราะว่าตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งเทอมแรกอ่ะนี่ก็ติด F เลยทุกคน มันเป็นเรื่องฮาๆเรื่องแบบ หน่อยๆนะที่แบบ คือเราหาคำถามไม่เจอตอนปีหนึ่งอ่ะโจทย์อ่ะคือเขาเขาเรียกว่าฎีกาใช่ไหมทุกคนมันจะร่างยาวมาอาจารย์เขาแปะฎีกามาส่วนคำถามอ่ะมันจะอยู่ข้างบน สุดซึ่งเราอ่ะคิดว่ามันคือคำอธิบายแบบว่าอธิบายข้อสอบอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมนี่ก็เลยแบบอ่ะไม่อ่านกูมั่นข้ามไปก่อนเลยไปอ่านฎีกาสรุปแล้วอ้าวอ่านฎีกาจบ แล้วคือคำถามถามกูว่าอะไรหรือแล้วตอนนั้นนี่ก็เลยคิดไปเองว่า สงสัยเขาคงให้เราอ่ะสรุปฎีกาว่าแบบเออเป็นยังไงนี่นั่น อืมพอเป็นไงคะแนนออกมาไม่ได้คะแนนเลยทุกคน ก็คือข้อนั้นก็คือเหมือนไม่ได้ทำอ่ะ ง่ายๆก็เป็นตำนานมากที่แบบ เออ หาหาคำถามไม่เจอ ก็เลยติด F ตั้งแต่เทอมแรกพอเทอมสอง เราเรียนแพ่งกับนิติเอ้ยเรียนอาญากับนิติกรรมใช่ไหม อืม นิติกรรมอ่ะก็รู้สึกว่ามันหนักเกินอ่านไม่ไหวอ่านไม่ทัน อ่านไม่ไหวอ่านไม่ทันใช่ไหมทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเออเทดีกว่าแล้วเราก็เก็บอาญาอย่างเดียวและ ก็จริงด้วยทุกคนอาญาเราผ่านแต่ว่านิติกรรมเราไม่ผ่าน
ไม่แต่แบบ คือจริงๆมันเป็นคนหัวฉลาดมากเลยนะ แต่แบบ แต่มึงแค่เอ้า กูไม่ชมเลยเนี่ย
พูดต่อ
แต่มึงแค่แบบ มึงแค่ไม่ได้อ่านโจทย์อะ คือถ้ามึงอ่านดีกว่านี้กูว่ามึงอะก็ทำได้เว้ย
อืม อืม
มึงเป็นคนหัวไวอ่ะ
นี่ขอ ขออวดนะทุกคนไอวิชาเทอมหนึ่งอ่ะปีหนึ่งเทอมหนึ่งที่บอกว่าเนี่ยตกใช่ปะจะบอกว่าตอนปลายภาคอ่ะมีสามข้อใช่ปะ มันข้อละยี่สิบคะแนนอ่ะเราทำแค่ข้อสองข้อเดียวเราได้สิบเจ็ดคะแนน
เต็มยี่สิบป่ะ
ฟังนะ ใช่ ได้สิบเจ็ดนะจ๊ะมันจำได้เลยว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่มันจะแบบเกิดแก่เจ็บตายภูมิลำเนาอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องบุคคลอ่ะคือคือต้องบอกว่าที่อยากเข้ากฎหมายส่วนหนึ่งอ่ะเพราะว่าอยากเรียนเรื่องอะไรแบบเนี้ยด้วยเรื่องบุคคลเรื่องแบบ ครอบครัวอะไรเงี้ยเนี่ยชอบเรียนมากและตอนเนี้ยกำลังเรียนครอบครัวอยู่คือ joy มาก บอกเลยว่าใครเรียนกฎหมายแต่ได้เรียนกฎหมายครอบครัวคือจะบอกว่าสนุกมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน ก็นั่นแหละทุกคนก็วันนี้ก็เป็น feel แบบมานั่ง ถกชีวิตของเด็กนิติ เนาะต่างๆมากมายก็ ถ้าใครชอบคลิปเนี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะแล้วถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับนิติศาสตร์มธอ่ะก็ทักมาคุยกันได้นะเติ้ล น้องเราน้องกูเอง
เรียกตกใจหมด
ใช่ คือถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับนิติมธอ่ะก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะตอนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย